ก็เสร็จแล้วนะครับ หลังจากที่ใส่ไฟกับใส่ลำโพงเข้าไปนะครับ ก็ผลลัพธ์เป็นอย่างนี้เลยนะครับ ค่อนข้างดูดีนะครับ ตัวนี้ผมใช้ไฟกับลำโพงแยกกันนะครับลำโพงจะเป็นลำโพงบลูทูธนะ เป็นลำโพงบลูทูธแล้วก็ชาร์จแบตได้นะครับ แล้วไฟก็ต้องงัดตรงนี้ออกมานะครับ เวลาเปิดใช้นะครับ เป็นถ่านไบออสนะครับ ก็ส่องแสงดีครับ เดี๋ยวให้ดูปิดไฟหมดเลย ก็จะเห็นประมาณนี้นะครับ แต่เสียดายไฟมันไม่วิ่งนะครับ คือไฟตรงเนี้ย กับไฟตรงนี้ผมทำให้วิ่งไม่ได้นะครับ เพราะว่า มันบากกว่าแรงผมนะ ผมทำได้แค่นี้แหละครับ ก็เดี๋ยวมาลองลำโพงข้างในเลยนะครับลำโพงเป็นลำโพงบลูทูธนะ ก็ง่ายๆครับ มันไม่ยากเลยนะ นี่เชื่อมต่อไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวลองสักเพลงดูครับ เห็นไหมดังอยู่ตรงนั้นฮะ ก็ประมาณนั้นนะครับ เราสามารถเอาเสียง Dominator เนี่ยใส่เข้าไปได้นะครับ ก็ผ่านทางมือถือหรือผ่านทาง YouTube อะไรก็ว่ากันไปนะครับ ก็เดี๋ยวมันจะมีแอปนี่แอปของ Dominator นะฮะก็เชื่อมต่อกับมือถือ Android พวกนั้นนะฮะแล้วก็เปิดแอปเล่นได้นะครับ ก็สุดความสามารถแล้วนะครับ ผมทำได้ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าไปซื้อกระบอกแพงมันไม่ไหวนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ให้ดูเป็นแนวทางนะครับว่ามันเอามาทำได้นะครับ